สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนมื้อนี้หล่าพากินกับอีแม่พาพี่น้องมากินเคิ่นมาหยังก่อนซาวข้าวปุ้นใส่น้ำปลาร้าปลาแดกของเฮานั่นเองนะพี่น้องจ้าต้มปรุงแต่งมาเรียบร้อยนะผักเครื่องเคียงมื้อนี้เฮากะมีการคะน้ามีแลดิดมีถั่วฝักยาวมีแตงกวายอดมะระขี้นกแล้วก็ผักซีลาวผักหอมป้อมนะพี่น้องจ้ามีกิมจิแล้วก็เม็ดสะตอนั่นเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปแซ่บไปนัวกันเด้อพี่น้องจ๋าอีหล่าบอกเคล็ดลับดีๆในการดูแลผิวหน้าทำความสะอาดผิวหน้าจ๋าแนะนำเลยจ้ะสบู่ชาโคนี่พี่น้องแพ็คคู่นี้ชาโคและธนาคารสำหรับคนที่แพ้ง่ายเป็นสิวบ่อยเป็นผดเป็นผื่นเป็นสิวอุดตันอีหล่าแนะนำเด้อแต่ว่าถ้าผู้ใดนี่ฉันไม่ได้เป็นสิวนะแต่ว่าฉันมีฝ้าหน้าหมองคล้ำอีหล่าแนะนำเด้อจ้ะแพ็คคู่นี้ชาโคและก็มิกฟูดแบบไม่หลาเด้อพี่น้องเด้อใช้ประจำทุกวันเช้าเย็นเช้าเย็นทุกครั้งที่ล้างหน้าหน้ามันก็จะแบบว่าสดใสขึ้นกระจ่างใสขึ้นนะพี่น้องจ๋าบำรุงไปในตัวแพ็คคู่นี้ราคาเพียง160 บาทเท่านั้นถ้าผู้ใดสนใจอยากจะลองใส่แบบอิหล่าพากินกับอีแม่ทักแชทเข้ามาหรือแอดลิงก์ไลน์ใต้คลิปนะจ๊ะมาพี่น้องมาที่นี่ พี่น้ำต้ม เทหมดเลยเนาะแม่เนาะ มันจนค่อยอุรัว
หลาย กินหมด
บอกคำเดียวเลยจ้ะว่าแซ่บหลาย เมืองพี่น้อง พุ่นน่ะเส้น
<laughs> น้ำกระเด็นใส่
หลาล้างมือแล้วเด้อแม่เด้อ
บ่พัด น้ำกระเด็นใส่
พริกจ้ะอีหล่าจะเอาใส่ฝั่งเดียวเด้อพี่น้องเพราะว่าอีแม่เพิ่นนั่น เพิ่นบ่กินเผ็ด แม่เอาข้าวคั่วนำบ่
เอาใส่เลย
<laughs> พริกถึกติพันลบจ้ะ
พริกละพัดลมนะ ตาพุ่น
<laughs> อ่ะเอาใส่พี่น้องสตอจ้ะ นี่ เอาคลุกบัดที่นี่เฮาซอยตะระกันจ้าอุ้ย เป็นเมืองเด้อพี่น้องเด้อ หลาล้างมือแล้วล่ะจ้ะ พี่น้องเมืองเส้น มาจ้ะมาแซ่บนำกัน โอ้เมืองมือหลาแม่ เจอคุณพริกแบบว่า
แดง
แดงเดือด
เอาสิกินจั่งใดคือยาว
ไม่เป็นไรความสามารถ เอาทางพริกมาใส่ แม่มึงมือล่ะ แซ่บจ้ะ เฮ็ดแนวอื่นนี่แม่เพิ่นก็กินบ่แซ่บพี่น้องนี่แม่เพิ่นมักกินเส้น เพิ่นเป็นเด็กเส้นตัว บักถั่วหวานๆเนาะแม่เนาะ
มันสด
อุปกรณ์ เอ้า คือมีแต่ส้อมแท้ล่ะ นัวแฮง บอกคำเดียวพี่น้อง จวด
มันนัวน้ำปลาแดกเนาะ
ส้มผักเกาหลี
ลองกินใส่ยอดมะระเนาะ
ขมลำ แต่ฮู้แล้วเรื่องหยัง ลืมสะตอ เอ้ย บ่แม่น ลืมมะระขี้นก
เอาบ่
แซ่บแล้วแม่เนาะ บุบหอมแดงใส่นำจ้ะ
กินยอดแทนเอามะระ
นัวแฮง แมงวันตัวนี้แหม ข้าวแลงนำกันจ้ะพี่น้อง หวาน หวานบักไส้ เป็นตะขมอำลำดีแท้ แซ่บ
เหมือนก่อนเจ้าเด้
ฝนที่ตกแล้วเนี่ย
อืม
ให้เพิ่นตกห้ามกันเด้อจ้ะเด้อ ให้หลากินแล้วกันเด้อจ้ะ
น้ำนัว
แซ่บ
เจ้าสิกินเส้นหมดก่อนเจ้า อืมผัก
ผักหลายพี่น้อง เอามาประดับบารมีซื่อจ้ะ
มื้อนี้กินผักบ่ได้หลาย
เน้นเส้นพี่น้อง นัวแห้ง เครื่องเส้นเนี่ยไว้ใจอีแม่เพิ่น มักคักเส้นน่ะ
ตอนนี้ กินผักบ่ได้กินได้แต่ของสิ
เหงือกอีแม่บ่ดีจ้ะ แล้วไหลอันนี้ เม็ดทานตะวัน ไหลมันหลายเม็ดทานตะวันเสียบเหงือกเกล้าเหงือกเลยบวม ถ้าเป็นผู้อื่นก็สิหยุดกินเม็ดทานตะวันหมดแล้วเพื่อนแต่ว่าบ่แม่นอีแม่อีแม่บอกศูนย์กินให้หมดเลย <laughs> ปวดคักเก่าๆ
บ่ได้กินโดนแล้วเดะข้าวปุ้นเนาะ ใส่บักพริกนำเจ้าก็บ่เผ็ด
บักพริกในนี้อาจจะบ่เผ็ดปานใดแม่ ลองกิมจิบ่ ส้มผักเกาหลี สมุนไพรอัดแน่น ขิง ลองสักตอนดูก็ได้ แม่สิได้รู้ว่าส้มผักเกาหลีเป็นไดกับส้มผักไทยเฮาอันใดแซ่บกว่ากัน
แม่นบ่นี่
แม่นใช่ปะ
โอ๊ยเนาะ
อ่ะน้ำไหน
มันสู้ส้มผักบ้านเราบ่ได้
<laughs> มันแซ่บคนละแบบ
บ่แม่นแนว
อันนี้มันต้องกินกับแบบว่าของมันๆแม่ เช่นเบคอนหมูสามชั้นเว้ยมันเข้ากันมากเลย
สำหรับแม่บ่ผ่าน
แต่ละมัก กินกับหมูกระทะแห้งแซ่บแม่ ขนาดเขามาสมพักเกาหลี หมู่ผู้ใดมันว่าเธอมื้อนี้ฉันไปกินกิมจิมาแซ่บแซ่บแม่สิได้ลูกท่านเขาว่ากิมจิมันคือรสชาติแบบใดสมพักดีๆบ้านเฮานี่ล่ะแซ่บหลายเห็นหมู่เว้าแล้วอิหยังมันคือกิมจิเนาะก็สิสงสัยอยู่ผู้เดียวเดะบ่กล้าถามหมู่นี่ล่ะกิมจิวัยรุ่นมักหลานน่ะวัยกลางคนลืมตัวเองไม่ใช่วัยรุ่นหลานวัยกลางคนแม่ว่าหยังที่แม่กะ
สูงไหม
สูงวัยใช่ไหมกี่ปีแล้วนะคะ
59เดือนหน้าเนี่ย
ใจได้แล้วเงินผู้เฒ่า60 บาทเฮ้ยบ่แม่นเงินผู้เฒ่าอายุ60 ปี
600
600 บาทเงินผู้เฒ่าได้แล้วเอาไปเฮ็ดหยังแบ่งหลาบ่
เอาไว้แต่ซื้อเลข
ซื้อเลข แซ่บนะแม่เนาะ เว้านวลหัวม่วนเนาะพี่น้องเนาะ
มากินเส้นหมดก่อนเจ้าอีหลี
แม่มักเส้น ต่อยอีแม่เราให้อีแม่เรายิ้มให้เราหัวเราะ เอาให้หมดเลยนะคุณแม่หนูอิ่มแล้วค่ะ
มันแซ่บมาตลอด มันสิบ่แซ่บก็อิหยังเกาะกิมจิเจ้า ตอนเดียวนั่นล่ะ
กินกับตำบักหุ่งกับบ่แซ่บดิแม่ มันบ่เข้ากัน อันเนี้ยบักขามเปียก <laughs> หลาบ่ออก ให้พี่น้องได้เห็นว่า ใส่หยังใส่แน่ ต้มมาอย่างนั้นไหมเนาะ มีปลาแดกดีเป็นใช่อยู่เนาะ บ่ต้องปรุงหยังมากมาย โอ้ ถูกใจแล้วสิผักไม่เกลี้ยงเลย
มื้อนี้กินผักบ่ได้ มันหยำบ่ได้
ผลคงเสียงเสียงสดคักนะแม่ล่ะลืมว่าล่ะติดไมค์อยู่หน้าอกเจ้าของ
ว่าอันเห็นเม็ดตะวันยังอยู่เม็ดนึงยังเอาอยู่นะ เครียดแฮง
ไปหาหมอฟัน
บ่ได้เงินฟันง่ายดอก
สตอลองดูไหม
บ่มีแขวนะ
ซื่อว่าแม่เฒ่าแบบว่า <laughs> แขวแบบว่า ใช้งานไม่ได้จริงๆอะว่าแม่น่าสิต้องต้มข้าวต้มให้แม่กินแต่
ต้มก็ต้มกินกินแต่ของอ่อนๆ
น่าเข้าใจแม่ๆป้าๆยายๆเพิ่นเลย แม่ๆป้าๆเพิ่นบอกว่าโอ้แม่อยากกินนำอยู่ดอกยายอยากกินนำอีหล่าอยู่ดอกแต่ยายหยำบ่ได้ หล่าเข้าใจเลยจ้ะ
ต้องกินแต่ของอ่อนๆ
แซ่บ แล้วอยากกินปิ้งซี้นกับข้าวเหนียว
บ่มีแข้ว
คือสิแซ่บ เออ เสียงนะ ซดแข่งกันบ่เฮาแม่
เส้นหลายๆ คือกินหมดเลย เพราะมันกินผักบ่ได้
แซ่บคักขนาดพี่น้องเอ้ย หล่าฝากไว้จะรอมเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับใครที่มีปัญหาในเรื่องของผิวหน้าแพ้ง่ายนะพี่น้อง มักเป็นสิว สิวผด สิวผื่น สิวอุดตัน สิวหนองนะพี่น้องจ๋า แพ็คคู่นี้เลยสบู่ชาโค และก็สบู่ธนาคาร หรือถ้าใครไม่เป็นสิวแต่ว่าหน้าดำหน้าหมองคล้ำนะพี่น้อง มีกระมีฝ้า อีหล่าแนะนำเด้อจ้ะ แพ็คคู่นี้สบู่ชาโค และก็สบู่มิกฟุต แพ็คคู่นี้เพียง 160 บาทเท่านั้น ถ้าผู้ใดสนใจอยากจะลองใช้แบบอีหล่าพากินกับอีแม่ อีหล่าตึงลิงก์ช่องทางการสั่งซื้อไว้อยู่ใต้คลิปจ้า สำหรับคลิปนี้อีหล่าพากินไปแล้ว สวัสดีจ้า
แซ่บหลายจนลืม